วรวัฒน์เอื้ออภิญญากุลค่ะ สสแพร่นี่กับพื้นที่น้ำท่วมเหมือนกัน
อืม
คุณวรวัฒน์บอกว่าอย่างนี้ตอนนี้สถานการณ์อุทกภัยที่อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่กำลังวิกฤต ผู้นำหมู่บ้าน ผู้นำหมู่บ้านถูกน้ำปิดล้อมอ่ะ
อืม
ทุกคนกำลังกำลังสารวนกับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ได้ยินมาว่ามีคำสั่งของผู้บริหารระดับสูงของศูนย์บัญชาการสถานการณ์น้ำจังหวัดแพร่ให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านเดินทางไปรับถุงยางชีพที่ตัวจังหวัดไกลออกไปกว่าร้อยกิโลเมตรด้วยตัวเอง
อืม
เธอเขาจะไปได้ยังไงบ้านเขาน้ำท่วม
เออ
ขออนุญาตสื่อมวลชนช่วยสื่อข้อมูลนี้ไปยังผู้บริหารระดับสูงของมหาดไทยด้วยว่าแก้ไขคำสั่งโดยด่วนอย่าให้ชาวบ้านลำบากไปมากกว่านี้เพราะตอนนี้น้ำมันวิกฤตเต็มทีแล้ว
เอาแล้วทำไมไปออกคำสั่งแบบนี้ นะ
อะชัวร์ใช่ไหมคำสั่งแบบนี้อันดับแรกก่อน
เออเอาเอานี่นี่นี่ต้องอ้างอิงสสเนี่ยสสพูดเองอะ
เออ วรวัฒน์เป็นคนพูดถูก
วรวัฒน์เนี่ยสส แพร่พรรคเพื่อไทย
ค่ะ ค่ะ
เขาบอก คำสั่งของภรรยาของผู้บริหารด้วยนะ
หรอ
เออ ภรรยาของผู้บริหารระดับสูงแล้วมันยุคอะไรคือบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยมันเป็นไปทุกระดับชั้นเลยนะ
เออ
นะเออเพราะมีพ่อนายกมีภรรยาของผู้บริหารระดับสูงของจังหวัด
เออ เอาเข้าไป
เออ
เออเอาเข้าไปเอาเข้าไป
คือคือไอ้ ตรงเนี้ยไอ้เรื่องถุงยังชีพแล้วต้องให้เขานั่งรถไปร้อยกิโลเนี่ยมันก็ไม่สมเหตุสมผลอยู่แล้วนะ
อืม ใช่ใช่
มันมันจะต้องไปถึงที่สิ ต้องไปหาชาวบ้านไม่ให้ชาวบ้านมาหาของ
ใช่ ใช่
นะ แล้วเขาจะไปยังไงล่ะน้ำก็ท่วมเนี่ย
โอ้ เออ
เออ โดนน้ำล้อมหมดจะให้นั่งรถไปร้อยกิโลไปเอาถุงยังชีพ
อันนี้เขาเล่นพักพักเอ้ยไม่ใช่
อ่า
มหาดไทยนี่ของภูมิใจไทยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเราจะรอรอดูนะว่าว่าเขาว่ากันยังไงนะอ่า
รอดูรอดูว่าจริงไม่จริงยังไงแล้วภรรยาผู้บริหารระดับสูงมาเกี่ยวอะไรด้วยถูกไหมคะ อืม